หน้าตาหงุดหงิดแบบไม่พอใจ ขอตังค์ซื้อของเล่นก็ไม่ให้ กัดกองแม่งเลย แง้มแง้มแง้ม จะเชื่อไม่เชื่อ จะเชื่อไม่เชื่อทำไมจะจะกัดกองเล่นแล้วนะ ว่าไง น้องมันเป็นอะไร เฮ้ยแมนเมืองอย่ากัดอุดง อย่ากัดที่ขี่เรานะแมนเมือง อุดงบอก มองหน้าหาเรื่องละแมนเมือง ไอ้เราก็ยังไม่สนใจยังกัดต่อไป ประชดพ่อมันไม่ซื้อของเล่นให้เล่นนะกัดกองแมงเลย จะเป็นพายฉันเบกจะเป็นพระเอกจะแหกคอก กัดยังไงก็ไม่ขาด อืม ของเล่นก็ไม่มี น้ำแม่ก็ไม่ได้กิน ไม่เป็นไรนะ โอ้โอ้ไม่เป็นไรนะเฮงเฮง เดี๋ยวแม่ก็มาแล้ว อุด้งก็หิวนมเหมือนกัน อย่ามาย่องอุด้ง เฮงเฮงจะกัดกล่อง แม่นมัง แม่นมัง จนจริงๆเลยหมาบ้านนี้นะ ไปละบ๊ายบาย